สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube วันนี้มี Power Amp หน้าลายหน้า mix นะครับ NPE นะครับรุ่น PMD นะครับ สามพันอ่าสามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้มีบลูทูธในตัวเล่น เอ็ม พี สาม ได้นะครับ สามารถปิดเปิดจอบลูทูธได้ในกรณีที่เราไม่ใช้งานเนาะนะครับ ก็สามารถปิดได้นะครับ ตัวนี้สามารถทำระบบเสียงตามสายได้นะครับ สามารถ ต่อตรงกับลำโพงได้ ต่อตรงกับลำโพง horn ได้นะครับนะเสียบไมค์ได้ สี่ ตัวนะครับ สัญญาณเข้าได้ สอง ช่อง มี Echo ในตัวนะครับ ปรับแต่ง Echo ได้นะครับผมในตัวนะครับ ก็เสียงดีนะครับตัวนี้นะครับ ก็เอาไปใช้งานประกาศประชาสัมพันธ์นะครับ หอประชุมอะไรต่างๆ สภาพสวยนะ แต่ว่าฝุ่นก็จะจะมีหน่อยนะครับตำหนิตรงนี้หน่อย มีสีถลอกนะครับผมนะ ตัวนี้ค่าตัวอยู่ที่ ห้าพันสามร้อย บาทนะครับ รวมส่งแบบโอนเงินนะครับ คุ้มกว่าซื้อใหม่แน่นอนนะครับ เพราะเครื่องสวยใช้งานน้อยนะครับ ด้านในนะครับสะอาดสะอ้านนะครับ นี่มาแบบนี้เลยนะครับ ไม่ได้ทำความสะอาดมาก็สวยๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ ดูพื้นได้นะครับผมนะสามห้าพัน นะครับสามร้อยบาทนะครับ รวมส่งแบบโอนเงินนะครับผมนะ คุ้มนะครับ ใครที่กำลังจะซื้อใหม่อยู่นะครับ สนใจนะครับเอาไปใช้งานนะครับผมนะ ทำระบบเสียงประกาศประชาสัมพันธ์นะครับคำฮอนได้แปด unit นะครับ ถ้าเป็นระบบเสียงตามสายนี่หลายคนชอบถามผมมาว่าตัวนี้ทำเสียงตามสายได้กี่ตัว เอาตรงๆคือถ้ามีหม้อลายลูกค้าจะขับกี่ตัวก็ได้นะครับนะ แต่กำลังวัตต์เนี่ยนะครับ มันจะส่งผลแค่ว่าระยะทางนะครับ ในการเดินสายนะครับนะอ่าแค่นั้นเองนะครับ ตัวนี้ก็หนึ่งกิโลก็ไม่มีปัญหานะครับผมนะ ส่วนมากก็ไม่เกินโลนะ เท่าที่ผมเท่าที่ผมไปติดตั้งเสียงตามสายมาก็ประมาณนั้นครับผม สกรีนตัวอักษรต่างๆนะครับ สวยงามนะครับ สกรีนตัวอักษรต่างๆ สวยงามนะครับ volume ใหม่นะครับ สวยนะครับ ไม่มีข้อแคกนะครับผมนะ เช็คให้เรียบร้อยนะครับ ไม่มีข้อแคกนะครับ รับประกันการข้อแคกนะครับ มี ยู เอส บี เสียบ ยู เอส บี ได้ นะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นปุ่มเมนูนะครับ ในกรณีลูกค้าอยากเชื่อมบลูทูธก็กดเมนูนะครับ มันจะขึ้นว่าบลูทูธแล้วก็เชื่อมบลูทูธได้เลยนะครับ ราคา ห้าพันสามร้อย บาทนะครับ สภาพสวยงามนะครับ คุ้มค่ากว่าซื้อใหม่แน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับ รับประกันนะครับนะอ่ะ test เสียงกันเบาๆนะครับ ให้ชมกันเสียงนะครับ เบาๆนะครับ พอได้ฟังกันนะครับผม
สักคน นักร้องจนจน เป็นคนสีนรงค์ครับท่าน หน้าตาดำดำคมคำดูน่าสงสาร ขอฝากเสียงเพลงหวานหวาน สงสารช่วยเชียร์ผมบ้าง ฝากเสียงเพลงครวญลอยลงไปหา ลูกพ่อพระยา ภักดีศรีนรงค์จางวาง ฝากเพลงบทนี้ ช่วยชี้เป็นใบเบิกทาง ยามเหงายามเศร้าอ้างว้าง เปิดเพลงผมฟังรับรองผ่อนคลาย สันติศรีนรงค์ บ้านของ